ยิงเครื่องบินก็พอ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย missile แค่ เหลียวข้าม เฮ้ยเครื่องบิน
เกือบโทษโทษโทษ
เครื่องบิน
มิสไซ
ไปคานให้หมด
มิสไซวนวะ
ไม่งั้นเราลงไปเราตายแน่นอน
มิสไซวนวะไอ้เหี้ย
เปล่าวะโอ้ไม่ใช่วะห้องไหนวะ
ใช่ไหมจัน
บ้านหรือเขาวงกตวะเนี่ย
นี่อยู่กับกูนี่ Poison Break
มางั้นก็ไปทำ quest กับเพื่อนก่อน ทำให้กับเพื่อนก่อนแล้วค่อยทำก็ได้จัน
เดี๋ยวโทร
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เงินไปซื้อแล้วเนี่ย
เออเออ
ซื้อโรงรถ
โทรหาเลเตอร์แป๊บ
รถมันก็บ่ได้ฟรีคือเก่าตั่ว เพราะว่ากูบ่ได้พรีเมียมเดะ
เออรถคันละแสนก็มี
กูก็ไม่ฟรีนะ
กระบะซิ่งนะกระบะซิ่งนะ
รถมันไม่แจกฟรีเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เลเตอร์อยู่ไหน เลเตอร์
ไงก่อนห้องไฮมึงอ่ะ
cancel ไฮโอเค cancel ละเริ่มไฮใหม่ เริ่มไฮใหม่ ไป จอห์นนี่เข้านี่ยัง
เนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยลงมาดิ
จอนนี่ นี่ลงมาจอนนี่
เดี๋ยวกูไปเรียกมันกัน
เข้ามอไซค์ขับยัง
เดี๋ยวนี้มึงมาอะไรดีทำอะไรน่ะ
จอนนี่ยังไม่เข้าเชิญครับ
เข้ามามาเนี่ยตามมาลงมาข้างล่าง
เชิญละ เชิญละ มอเตอร์ไซค์ขับ
ทำไมมึงต้องมายืนคู่กูด้วยทิศเป็นไร
ดีแล้วมันเท่ไงโอ้โห
เฮ้ย
บารมีอ่ะเข้าใจไหมบารมี บารมีแก๊งอ่ะกูอ่ะ
มันเท่เลยเราเหมือนลูกน้องไอ้กรณ์มากเลยตอนนี้
อ๋อ
แล้ว
เฮ้ย
จอนนี่ก็เป็นเมียกรอย่างเงี้ยเราเป็นบริการ
แค่นั้นแหละก่อน
นี่ ท่าอะไรวะ
จอนนี่มึงมาดูจอเบนคิว เบนคิวสองจอ
เฮ้ย ของปลอมนะเนี่ย
เปิดไม่ได้กรมึงเอามาตั้งไว้ทำไม
ของพ่อมาก่อน
ซื้อมาโชว์เฉย
เออ ของปลอม
ซื้อ เนี่ยมึงดูเมาส์ดิเมาส์อ่ะ
วิทยุธานิน
เนี่ยใช้ได้ตัวเดียวโน้ตบุ๊กเก๊ๆตัวเนี้ย ใช้ได้แค่ตัวเดียว
เออ เพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่ออะไรแล้ว
มึงจะทำให้เมื่อไหร่
เครื่อง <chuckles>
ก็กดดิก่อน
เอาอะไรเอาอะไร โอ้กูให้มึงเลือกเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันไหนเยอะสุด
มันเยอะทุกอันนั่นแหละ <chuckles>
ก็ข้างล่างสุดอ่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่หนึ่งเนาะ
เออแล้วแต่เลยจัดไป
อืม
เผื่อเราไม่ fail สักตาเราก็จะได้10 ล้าน
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอวะ ว่าแล้ว
อ้าว
เอา
ไม่ใช่เหรอเราจะไม่เฟลเหรอ
<chuckles> ทำไมมันมีสองคนวะ <chuckles>
สวยละ
ไปดิ
เอ้ย
เริ่มใหม่กัน
เลือกผิดไฮหรือเปล่าก่อน
Set up 11,000กด cancel กด Q กด เอ้ย โอ้ยเชียละกด E ออกไปจากไฮก่อน
ไอ้กวางมึงทำอะไรเนี่ย
cancel ก่อน cancel โทรหาลิเตอร์ cancel ก่อน หรือว่ากูไม่เคยทำวะกูน่ากูจะเคยทำเลยนะ
ไอ้กอนนี่หน้ามึงรีออนหรือโจซิงฉือเนี่ยก่อน
พี่ชื่อ
ตอนนี้เรามานอนกันเถอะ
อ่ะมาละไฮมาละ หนึ่งสองสามสี่ อันที่สองอ่ะละถึงละ Poison Bank Poison Bank
โอ้จอนนี่มันเซ็กซี่มากเลยใส่เกือบคีบมานอนบนเตียงเขา
ดาวเทียมไหม
เราเทีย
เดี๋ยวไปแต่งโตมาอยู่ไหนมีเงินกัน
มา
ก่อนได้ยังวะนอนรอแล้ว
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปกันเถอะจอนนี่
อ๋อ
เอา
เอออะไรวะ
ซื้อก่อ ซื้อก่อ500เลยเฮีย
ซื้อกระสุนซื้อกระสุนดีกว่า
เงินไม่พอ เงินไม่พอซื้อกระสุน โคตรเหี้ย
ใช้ปืนอะไรดีวะ Heavy Flare Gun Marksman Pistol โอเค
Heavy Sniper Mark II เป็นไงปืน
โจ just go เอาสไตล์ไหน
พอยสันนี่คือมึงจะให้กูขับเครื่องบินอีกใช่ไหมหรือว่า
คนละรถ
ขึ้นคันนี้แหละรถกู
เออกูไปกับดีเออกูไปกับ
อันนี้รถ
ไปขึ้นด้วยกันนี่เราไปถึงพร้อมกันปะ
ไปไปไปกับไปกับไปกับ
รถครอบครัว
จัน แล้วไอ้จันนี่
จอนนี่ไปด้วยกัน
ฟอร์จูน
เรา
เอา
โอ้โห ทาง
What the fuck
โอ้
ตามมันเลยจอนนี่
ไอ้จันนี่ตาย
ไปฆ่ามัน
ตายได้คันเดียวนะเว้ย
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
จันนี่ตายได้คันเดียวตายได้ครั้งเดียวนะ
ขับรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใคร
โอ้โหไหนระเบิดอีก
เอารถระเบิด
ใครวะ
ระเบิดอีก
ไอ้ก้อน
เฮ้ยยังไง
กูดาวอ่ะโทรหาเลสเตอร์
โทรได้เหรอ
ไม่ได้
รอดไหมเนี่ยถึงไหนเนี่ย
โทรไม่ติด
แต่กูยังไม่แต่ง เพราะว่าไม่มีเงิน คล่องตัวดีนะ
ฟอร์ดฟอร์จูเนอร์รถครอบครัว
เออกูชอบรถแบบนี้นะรถยนต์ กูอยากได้รถ ยี่ห้อจี๊ป
จี๊ป
จี๊ปมันเป็นทรงทหารเว้ย
เนี่ยรถจิ๊บนะ
เออรถจี๊ปนะ JEEP จี๊ปเมืองไทยไม่ค่อยเห็น
กูอยากขับรถ10 ล้อว่ะ
ถอยยาก ถอยผู้เดียวบ่ได้อะ อ้าวตำรวจมาเหี้ยไหมล่ะ
เอา ยังไม่มีใครโทรมาแต่กูโทรเองกูโทรเองไปเลยไปเลย
โทรไม่ได้โทรไม่ได้
เอาไม่ได้อะต้องหนีเอง
ทำไงถึงจะรอดเนี่ย
ใครมันวางระเบิดวะ
จอนนี่ไงจอนนี่โมโห
2 ดาวแล้ว เราทำอะไรผิดเนี่ยอยู่ดีๆก็ขึ้น
ฆ่าคนตาย
จุกมันดีๆจุกมัน <laughs> โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เออ
ชนกูนิดเดียว ไม่มีใครโทรเลยเหรอวะ
มันโทรไม่ได้
โทรไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวโทรใหม่ดิ
ต้องหลบใช่ไหม
เดี๋ยวกูโทรใหม่ก็ได้
ให้มึงฆ่ามันดิตำรวจข้างหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันติดดาวเพิ่ม
มันจะหลบไง เลนนี้แล้วกัน
โอ้แล้วบ่หลบให้เด้
นี่ไม่เห็นกูแล้ว
ขี่ลงไปจ่าเออีกแล้ว
เฮ้ยสำนัก
กูจะจี
นี่
สำนักกากเว้ย เราจะไปละ นี่อยากได้ Elite Challenge น่ะ
นี่แหละอีลิท เนี่ย
ยัง
<laughs> สภาพ
ไม่ไปได้เลย
นี่แหละอีลิทเนี่ย
ทางตรงอะ
อืม แต่จอห์นนี่ที่เข้าใจกู
จีลิต <chuckles> รถมันไปแล้วนะเฮ้ย
ตัวอะไรวะ โอ้ แมทริกหรือแมทริก เฮ้ย ฟอร์จูเนอร์เว้ย รถมันไปไหนวะ
โอ้รถเลี้ยวออกไปไกลแล้ว
ไม่ต้องกลัวจอห์นนี่ตามทัน
ฟอร์ดฟอร์จูเนอร์แล้ว ยังไงก็ทัน
มันไม่หายไปจาก map หรอก
<chuckles> มันก็จะขี่อ้อม map เลย
มันก็จะขี่ออก
<chuckles>
4 คิงมาแล้ว
ชอบทางแคบๆครับ
<chuckles>
<coughs>
เดี๋ยวมันยกมือนะ <chuckles>
หลบไปหลบไป หลบไปรถใหญ่หลบไป
เหมือนพวกเราเป็นตาลีบันนะแม่งก่อนไปปล้นแล้วมันต้องยิงปืนก่อนนะ ก่อนจะไปไล่ยิงใคร
เฮ้ยเอาแล้วนะเว้ยด้านหน้าพร้อมนะทุกคน
มีฮอด้วย
ใครก็ได้ใครก็ได้สอยฮอ ตอนนี้เอา RPG ออกไหม
บ่ได้เอามา
เราไปสอยนี่ก่อนแล้วค่อยสอยฮอ
เฮ้ยรอมันเข้าอุโมงค์ไหมรอมันเข้าอุโมงค์ไหมฮอมันจะได้ตามมา
ชั่วโมง อีกไกลไหม
เออเออเออว่ะเออว่ะ
น่าจะเนี่ยไม่ไกลข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย ได้ป่ะเดอะฟาสต์ป่ะดิสแผนอาชญากรรมว่ะ
เออ
อุโมงค์มันอยู่ฝั่งซ้ายด้วยเวย
ขี่แบบ ขี่แบบเนียนๆใช่เหรอเออใช่ว่ะ
ดิด เออ <chuckles>
ยิงฮอแล้วก่อนยิงคนนะ
เฮ้ยเข้าเหรอวะไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
ดักหน้าได้ไปดักหน้าเอามัน
ข้างหน้าเลยแล้วเราขี่เข้าอุโมงค์
มากูลงเองกูขับเองกูขับเอง โอ้ยไอ้เชี่ย โอ้ย
ไป
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ พวกมึงขี่ไปหลบพวกมึงขี่ไปหลบ
ไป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  กูขับเอง กูเองกูเองเพื่อนกูเอง
ไปตกตายแล้วตกตายแล้ว
ไปหลบเลยฮอตกแล้วโอ้ยขี่ไปหลบนะ
เฮ้ย คุ้มกันกูที กูเองเพื่อนกูเอง
ขี่ขึ้นเขาไปเลย
ไม่ได้เอ๊ะ มันมีรถ
ได้ได้
โอเคโอเค มันจะคว่ำไหมเนี่ย
เราห้ามตายนะเว้ย
กูเองเพื่อนกูเอง
ท็อป เราห้ามตายนะเว้ยเราจะเอา elite เป็นไงรถกลัว เห็นไหม
มีตามรถไฟก็ได้
ไปไม่ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูจะโดนรถไฟ
เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่ขึ้นเขา
กูจะโดนรถไฟชนไหมเนี่ย
พวกมึงขึ้นเขาดิ ไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก่อน
<chuckles>
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
เฮ้ยล้อพังไปบ่ได้เด้
เอาเฮ้ยเจอนี่อยู่นี่ว่ะ <chuckles> พีทไปคนเดียว
เอา
กูก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครตามกูมากูว่า
<chuckles>
ชิ่งก่อนอะ แต่
จอนนี่มึงอยู่ไหนจอนนี่
แต่นี่มันชักช้า
จอนี่อยู่หลังรถมึงด้วย
กูอยู่ทั้งรถพวกกูนี่แหละ
<chuckles>
ฮะโอ้ยเยี่ยมหลบอยู่นี่
แต่นี่มันชักช้าแต่นี่มันเอาเปรียบเพื่อนอะ
กูยิงซอยอยู่นี่
ฮอตกด้วย ปลอดภัยแล้วจำก้อนหินก้อนนี้ได้ไหม
กูเนี่ยไม่ปลอดภัย
<chuckles>
กูจะตาย
นี่มันสโตนเทนจอนนี่เห็นไหม นี่มันบ่อน้ำแปลกๆนะเว้ยก่อนคุณว่าไหม
เออ บ่อน้ำผุดหรือเปล่า
มันอาจจะมีสารเคมีหรือไม่ก็แร่
เฮ้ย
ทินท็อกเจอตำรวจอีกแล้ว
ไม่กูมอง มองดูแต่พวกมึงแล้ว <laughs> ชนเสาไฟ
เนี่ยให้ทีนขับรถไป
มาพวกมึงตามมานะ
จัดไป
กูไม่เคยมาลงบ่อตรงนี้เลยกูเพิ่งรู้ว่ามันมีบ่อนั้น
ภูเขา
ทินท็อกมันอ้อมแม่น้ำเจ้าพระยากลับไปแล้ว
เอ้ยติดขบวนมีฮอดิ
ใช่เหรอ
บนเขามีฮอ
โกหกกู
ใช่อะไรก่อน
นะ ตรงเนี้ยจับได้มันมีฮอ
เฮ้ยทำไมกรมัน ทรงพลังยังเลยวะ
เออ คุณก็กดกระโดดดิ <chuckles> กระโดดเร็วๆกว่านะเว้ย เร็วกว่าวิ่งอีก
เหรอ
เออ
เฮ้ยพวกมึงมาช้าจังอ่ะ
มึงอะต้องไปส่งคนเดียว
อ๋อ กูเหงา เฮ้ยรถบัสดิป่ะ
ขึ้นยากว่ะติด
เหมือนกันเราต้องขึ้นเฉียงๆเว้ย
อย่าไหลตกเด็ดขาดด้วยไหลนี่คือ
ไหลนี่เบรกไม่อยู่
แตกเลย
จะกลับไปหาจอนนี่เลย ในฮอมึงอะ
แต่ เอ้าคำนวณผิดว่ะไม่ใช่ว่ะ
นั่นไง
ต้องโดดต้องโดดร่มลงไปแล้วล่ะ
นั่นไง เหยียบไปเรื่อย
รถไปได้
ทินท้องมันก็ถึงแล้วเราก็วาร์ปแล้ว
แล้วก็วาร์ป จัดไป จำได้ไหมเว้ยตรงที่ว่าขี่มอไซค์ลงอ่ะใช่ตรงนี้เหรอวะ
ใช่เหรอ เรียกมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเนี่ยเออ
โดดร่มได้ปะวะ
มันจะโดดยังไงเนี่ย ต้องพุ่งทะยานลงไปนะเว้ย
ลองดูไหม
หาที่ชัน
มันมีร่มให้ไหม
ๆนี่ ออกก่อน โดดเรียก
<chuckles> กูอยู่ข้างหลังมึง
เพื่อไปจะแน่
อะไรวะซาก
ถึงแล้วถึงแล้ว
ซากอะไรอะ
เฮียกรมึงดูวิ่งมาราธอนมาทั้งชีวิต
เอาวาร์ปละ <chuckles> น่าจะโดดนะโดดแล้วค่อยให้มันวาร์ป
โอ้ทินท็อกหน้าหวาน เบเนดิกคัมเบอร์แบทเนี่ยด็อกเตอร์สเตนนั่นเนี่ย
ตอนแรกลิเก
โอ้กูได้โบนคืออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์เสี่ยงตายขี่รถบัส
อู้ เฮ้ยแพลตินัมเว้ย
ไอ้จะทำอะไรวะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย คำนวณยังไงวะ
จะได้หลบอยู่ในรถไอ้จอดอะ
ขับรถมาส่ง
จอห์นนี่ เกือบได้แพลตินัม
ขับรถมาส่ง <chuckles>
เอ้ย